สวัสดีครับผม เสี่ยลุงครับผมเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา100 ล้านครับผมนะวันนี้นะครับจะมาให้นะครับ ความรู้นะครับหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ในหัวข้อที่ว่าการเลือกซื้อที่ดินในการที่จะสร้างบ้านขายเนี่ย เราควรเลือกซื้อที่ดิน แบบไหนนะครับเพราะว่ามี FC แล้วก็ลูกศิษย์หลายคนนะครับถามมาแล้วก็ส่งมาให้อาจารย์ที่ตรงนี้นะครับสมควรที่จะซื้อไหมนะครับ ที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์ช่วยพิจารณาดูหน่อยครับ อะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้น <coughs> ผมจะมาให้นะครับ ความรู้นะครับในการเลือกซื้อที่ดินนะครับในสไตล์ของผมนะที่ผมจะเลือกนะครับก็คือ5หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกนะครับที่เรานะครับจะต้องดูเป็นอันดับต้นๆเลยนั่นก็คือนะครับ รูปร่างขนาดของที่ดินแปลงนั้นนะครับ คือเราจะต้องดูก่อนว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยมีรูปร่างเป็นยังไงนะครับ สามารถที่จะแบ่งได้ไหมนะถ้าแบ่งแล้วเนี่ย สามารถแบ่งได้กี่แปลงนะครับเราจะต้องดูก่อนว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมไหมเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะเป็นรูปหกเหลี่ยม มีทางสาธารณะไหมนะครับสิ่งพวกนี้นะครับ ผมจะต้องดูเอามาประกอบก่อนนะครับ ว่าสามารถแบ่งได้ไหมรูปร่างโอเคไหมนะครับเพราะว่ามันมี ที่แบบว่าที่ดินน่ะที่มีรูปร่างแล้วมันเป็น รูปร่างแปลกๆนะแปดเหลี่ยมมั่งหกเหลี่ยมมั่งหรือว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมยาวๆแล้วซื้อมาแล้วมันไม่สามารถที่จะแบ่งซอยได้ตามขนาดที่เราต้องการแบบนี้ผมจะไม่เอานะครับฉะนั้นให้เราดูขนาดรูปร่างนะครับของที่ดินแปลงนั้นก่อนนะครับเราจะดูได้ไงเราก็ ให้เขานะครับเจ้าของที่ดินนะครับถ่ายนะครับสำเนาโฉนดนะครับมาให้เราเท่ากับตัวจริงหรือส่งมาทางไลน์นะครับมาดูเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็เอามาวัดนะครับกว้างคูณยาวเท่าไหร่แล้วเราจะสามารถแบ่งได้ไหมนะครับอันนี้สำคัญที่สุดนะครับก็คือข้อ1นะครับ ทีนี้พอเราข้อ1เราผ่านไปแล้วนะครับเรา มาดูข้อ2ข้อ2สิ่งที่ผมจะพิจารณาก็คือ ต้องดูนะครับระบบสาธารณูปโภคนะตัวนี้เราสามารถดูได้จาก Google ก่อน Google Map ก่อนนะครับเราอาจจะเซิร์ชดูก่อนนะว่ามีทางไปทางไหนนะครับมีอะไรอยู่ใกล้ๆเราอะไรประมาณนี้เรา ดูด้วย Google ก่อนหรือนะครับเราอาจจะไปลงดูพื้นที่จริงนะครับแต่ส่วนมากผมก็จะไปลงดูพื้นที่จริงก่อนนะครับ พอไปลงดูพื้นที่จริงผมจะต้องดูระบบสาธารณูปโภคก่อนว่ามีน้ำไหมนะครับน้ำจะต้องเป็นน้ำประปาภูมิภาคถ้าเรา จะขยายมาเราจะขยายมาไกลไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญอันที่2ต้องมีไฟนะครับต้องมีไฟนะครับว่าไอ้ไฟเนี่ยขยายมาเนี่ยนะครับ มันเพียงพอนะครับสำหรับที่เราจะมาสร้างหมู่บ้านไหมนะครับ เพราะว่าบางคนแค่ดูแค่ไฟนะครับมันมีถนนมันมีเสาไฟมานะครับแค่นั้นนะครับแต่ แค่นั้นของผมยังไม่พอนะครับผมอยากจะให้พวกเรานะครับลองนะครับไปถามที่สำนักงานไฟฟ้าว่าถ้าผมซื้อที่แปลงนี้แล้วเนี่ยนะถ้าผมมาทำนะครับบ้านนะครับ5หลัง6หลังผมสามารถที่จะขอไฟใช้ในหมู่บ้านได้ไหมเพราะว่าบางพื้นที่บางเขต ก็อาจจะได้บางเขตก็จะต้องให้เราลงหม้อแปลงเพิ่มถ้าลงหม้อแปลงเพิ่มนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการขยายไฟอีกนะเราจะต้องไปถามดูก่อนนะครับ มีน้ำมีไฟแล้วก็มีถนนถนนจะต้องเป็นถนนนะครับ เทคอนกรีตด้วยแต่ถ้าเป็นถนนลูกรังนะครับไม่แนะนำผมจะไม่เอานะผมจะไม่เอาผมจะเอาถนนที่เทคอนกรีต นะแล้วความกว้างนะครับอย่างน้อยจะต้อง6เมตรแต่ถ้าบางเขตหน่วยงานเขาจะ เทคอนกรีตไว้4เมตรแต่จะต้องมีเป็นไงครับไหลทางอาจจะเป็น ดินเปล่านะครับ เพื่อที่จะรองรับการขยายอันนี้ผมก็เอานะคือเทคอนกรีตนะครับ4เมตรแต่จะต้องมี ขยายไหลทาง เพื่อที่จะ ขยายในอนาคตได้อันนี้เอานะครับมีน้ำมีไฟมีถนนแล้วอันที่สำคัญคือน้ำไม่ท่วมนะครับผมจะต้องดูว่าน้ำบริเวณนั้นจะไม่ท่วมนะครับแล้วอีกอันนึงนะฮะ ประสบการณ์เลยเราจะต้องดู ว่ามันมีระบบ ระบายน้ำของสาธารณะไหม ถ้าไม่มีนะ ผมบอกได้เลยว่าเราจะเกิดปัญหาจะวุ่นวายนะครับในการที่จะมา บริหารจัดการแล้วก็มาทำระบบสาธารณูปโภคนะครับมาทำระบบบำบัดน้ำนะครับเดี๋ยวมันจะวุ่นไปอีกนะอันนี้จะต้องดูด้วยนะครับ นะแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือต้องดูว่าเรา <coughs> ได้ถมสูงเยอะไหมนะถ้าเราได้ถมสูงเยอะนั่นแสดงว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายตามมาก็คือ ค่าถมดินค่ากำแพงกันดินนะครับพวกนี้คือเป็นสิ่งที่จะต้องตามมาในเรื่องของต้นทุนครับ เราจะต้องดูด้วยนะครับอันนี้ก็คือนะครับข้อที่2ระบบสาธารณูปโภค เห็นไหม ทีนี้ตัวที่3นะครับที่ผมจะต้องดูเลยนะก็คือ ไม่ไกลตัวเมืองมากสามารถเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะ ได้ ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปอยู่เป็นไงกลางทุ่งกลางป่าหรือออกจากตัวเมืองไปนะครับหลายหลายกิโลนะอย่างนี้ผมจะไม่เลือกผมจะเลือกนะครับก็คือถ้าอยู่ในตัวเมืองก็ต้องอยู่ในบริเวณผังตัวเมืองอย่างน้อย สัก2กิโลหรือว่าขยายเพื่อที่จะอยู่ไปปลายชานเมืองนะครับอันนี้ผมก็เลือกนะครับแล้วก็ จะต้องเดินทางเข้าออกสะดวกสบายลูกค้าสามารถไปครับ มาอยู่โครงการหมู่บ้านเราสามารถที่จะเข้าไปในตัวเมืองได้สามารถที่จะเดินทางออกไปจังหวัดอื่นได้สามารถที่จะซื้อกับข้าว ไปตลาด พวกนี้ได้นะอันนี้จะต้อง สำคัญเหมือนกันเดินทางเข้าออกสะดวกสบายแล้วไม่ไกลตัวเมืองมากนะเห็นไหม ทีเนี้ย ข้อที่4นะครับ ข้อที่4ผมจะดูนะคือพื้นที่ตัวตรงนั้นน่ะที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันมีจุดเด่นหรือจุดด้อยตรงไหนที่จะเอามาทำเป็น ตัวเด่นตัวชูโครงการของเรา อย่างเช่น ใกล้โรงพยาบาลใกล้ปั๊มน้ำมันใกล้สถานที่ศึกษาใกล้ ไอ้อะไรนะโลตัสใกล้เซเว่น ใกล้ท็อปใกล้ห้าง ติดถนนใหญ่ อะไรพวกนี้คือพวกนี้สามารถเป็นจุดเด่นที่จะเอามา สร้างจุดเด่นให้กับโครงการเราได้ นะ หรือเราไปดูข้อด้อยว่าไอ้ข้อด้อยของเราเนี่ย <coughs> เราจะต้องดูว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้บ่อขยะไหมอยู่ใกล้แหล่งเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดใกล้โรงฆ่าสัตว์ไหม ใกล้รับซื้อของเก่าไหมพวกนี้เราจะต้องไปดูด้วยนะถ้าเกิดว่า มันมีข้อด้อยเยอะเกินข้อดีอันนี้ผมจะไม่เอาผมจะไม่เลือกนะครับ นะ <coughs> ฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาดูในนะครับ4หัวข้อนะครับทีนี้หัวข้อที่5นะครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะในหัวข้อที่5ก็คือเป็นไงครับ ต้องดู คู่แข่งครับ นะเราต้องดูคู่แข่งด้วยว่าคู่แข่งเนี่ยนะ บริเวณนั้น เป็นไงครับ ซื้อแล้วเขาขายหมดไหมซื้อแล้ว มีความต้องการ ไหมนะ เราต้องดูนะว่าคู่แข่งนะเขาซื้อนะครับ แล้วเขาขายได้ไหมนะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วเนี่ยเขาขายไม่ได้แสดงว่าโซนนั้น ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดเราก็อาจจะเป็นครับไปย้ายโซนอื่นหรือว่า ตรงนั้นมันเป็นค่าย บ้านจัดสรรขนาดใหญ่แบรนด์ใหญ่เขาไปตั้งอยู่แต่ทีนี้ถ้าเราไปครับไปซื้อติดกันอยู่ หลังโครงการ แบรนด์ใหญ่ๆ หมู่บ้านใหญ่ๆนะครับเราจะเป็นข้อด้อยนะครับ นะผมก็จะต้องไปไงเราจะต้องเลี่ยงนะครับเพื่อที่จะไปนะครับซื้อที่อื่นนะครับอย่าไปชนกับค่ายใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงค่ายใหญ่กับของเราแล้วนะครับยังไงค่ายใหญ่เขาก็จะเป็นครับ มีราศีกว่าเราฉะนั้นของเราเป็นค่ายเล็กทำ5หลัง6หลังนะครับบางทีมันจะไปสู้ที่เขาเป็น มีชื่อเสียงแล้วไม่ได้เราจะต้องพยายามหลบไปสักหน่อยนึงนะครับไปทำอีกนะครับอีกฝั่งนึงอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะไม่ให้ชนกันมากนะครับฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ผมจะพิจารณาในการซื้อที่ดินสักแปลงนะครับผมจะเลือกอยู่ทั้งหมดนะครับ5หัวข้อนี้นะครับฉะนั้นหวังว่านะครับพวกเราทุกคนนะครับที่ได้รับ ฟังคลิปนี้น่าจะเอาไปต่อยอดแล้วก็ไปพิจารณานะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเรานะครับทุกๆคนด้วยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ